สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุขคนมื้อนี้พามาเก็บผักขมไทยค่ะพี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ผักขมไทยอ่อนๆป๊าดเบิ่งพี่น้องหลายคัก เป็นทางยาวเลยจ้ะ พี่น้องเอ้ยพุ่น มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บผักขมไทยนำกันจ้ะ ขมไทยอ่อนๆพี่น้องเบิ่งแน่ เนี่ยเขาเจ้าไถเอ่อเขาเจ้าไถเนาะจ้ะไถดินแล้วที่นี่เขาขึ้นมาใหม่แม่พี่น้องเบิ่งแน่ป๊าดหลายคักแท้นี่ โอ้ยเบิ่ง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  หลายคักมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บนำกัน มันอ่อนเอาไปลวกกิน มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บผักนำกันจ้า โอ้ยอ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้องมึงเนี่ย มึง เปียหน่อยๆก็มีแค่นี้ เก็บผักขมนำกันโอ้ยหลายคักเลยค่ะพี่น้อง หลายคักหลายแน่ งามอ่อนๆ อือหือเรียกเอาให้นี่ จะเอารุ่นใดเรียกเอาได้เลยค่ะพี่น้องเอ้ย รุ่นเป็นเบี้ยตั้งแต่รุ่นเป็นเบี้ยจนอวบๆใหญ่ๆเห็นบ่จ้านะ นะจนรุ่นนั่นนะพี่น้อง เอาลำหาวลำใหญ่ๆอวบๆนะจ๊ะ เอาถึงอัน ลำอวบถึงอันเป็นเบี้ยเนี่ยนะพี่น้อง ถ้าลำอวบๆนี่จังซี่เนาะจ้ะ ต้องเอาไปหนึ่งจ้ะคันยอดอ่อนเนี่ยเอาไปลวกนะคะพี่น้อง นี่ลำอวบๆจังซี่พี่น้องพูดละนี่มา ใหญ่คักส่ำไหนผักขมไทยมาขึ้นอยู่เมืองนอกพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ขึ้นอยู่เมืองนอกก็เป็น ต้นใหญ่อวบเนาะจ้ะ เขาเจ้าไถ ไถอันดินไหมพี่น้อง ไถหุดบ้านเฮาเอิ้นไถหุดเนาะ ก็ขึ้นมาป๊าดหญ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย หญ้าก็งาม นี่มาเก็บผักข้างอันสวนสตรอเบอรี่จ้านี่ สวนสตรอเบอรี่นี่อันเขาเจ้าปลูกไม้หม่องนี้เนาะจ้ะ เขาเจ้าขุดเออไถดินนะพี่น้องมา โอ้ยผักขมฝรั่งเนาะจ้ะเป็นกอเป็นกออยู่เบิ่ง แต่ว่าบ่เข้าไปดอกสิ เก็บเอาอยู่ รอบนอกบ่เข้าไปในสวนเพิ่นดอก มันสิว่าเฮาไปเหยียบสวนเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นไอ้ นี่เพิ่นไหม นี่ผักขม ฝรั่งจ้ะนี่ ผักขมฝรั่ง ผักขมฝรั่งโอ้ยนี่เขาขึ้นใหม่ๆนี่ มัน อัน บางหม่องนี่ก็ ออกดอกออกหมากจนสินั่นแล้วเด้พี่น้องจนสิแก่แล้ว มานี่มีเทิงผักกาดหนามพี่น้อง อันนี้ ว่าน่ะ เออได้ผักหลายอย่างเลยมาหม่องนี้พี่น้องเอ้ยผักขมผัก ขมไทยผักขมฝรั่งเลยจ้ะ นี่กอนี่ออกดอกกันนั่นแล้วจ้ะ ปาดพุ่นน่ะผักอัน ขมไทยพี่น้อง อันนี้เขาออกดอกแล้วบ่เอานะจ้ะ หาอ่อนอ่อนๆ อันอ่อนๆเยอะเลยค่ะพี่น้องไปเลือกเอา โชคดีเด้พี่น้องนี่ อันผักป่าเขายังขึ้นมาให้ได้เก็บอยู่นะจ๊ะ ปกตินี่เขาก็หมดฤดูเขาแล้วล่ะค่ะพี่น้องป๊าดต้นนี้ไหม อันนี้เขาเจ้าไถเนาะจ้ะไถใหม่ก็เลย เขาก็เลยขึ้นมาใหม่แดดร้อนคักพี่น้องเอ้ยแดดร้อนแน่อันนี้ผักผักลิ้นปี่พี่น้องเลยปาดพี่น้องนะโอ้ต้นนี้แม่โอ้มาเจอผักหนามได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่จ้าพี่น้องพุ่นน่ะเขาขึ้นเขาเจ้าไถอันดินเนาะจ้ะนี่ขึ้นมาใหม่อุ้ยอ่อนๆเลยเก็บเก็บไปกินพี่น้องเก็บไปไปกินเนาะจ้ะ ปาดพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้น เด้อพี่น้องเด้อมาเอาผักไปกิน โชคดียังมีผัก ให้เก็บกินพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้ซื้อ ผักธรรมชาติจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ มันไงงามๆไหม ยอดนี่ ป๊อกโอ้ดังโป๊ะเลย พี่ยอดหนึ่ง โอ้แบบนี้บ่ดังมันได เด็ดบ่ถึกหม่องเนาะพี่น้องและเสียงบ่ดัง ครับตัวนี้ ตก เนี่ยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ผักหนามคือกันจ้ะแต่ว่ากินบ่ได้เนาะจ้ะผักหนามมันนี่ ขมฝรั่งโอ้ยจะมาหยอดงามเลย อั่วรั่วอยู่หั่น ปาดยอดนี่พี่น้องพุ่นล่ะ อืม เออพี่น้อง ซ่อนมาพี่น้องเอ้ยผักเมืองนอกแม่ มึงแน่คุณนะมึงแน่ โอ้ยอ่อนซ้อนเนี่ยฮะนี่มาเที่ยวนี่ หม้องนี้ก็บ่ได้มานานแล้วเดิพี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้ว มันนึกว่าสิมาปลูกผักให้นี่ นี่ป้ายุเก็บมาแล้วป้ายุก็สิเด็ดเอาใบแก่ๆเขาออกเนาะ นี่ผักลิ้นปี่กับผักกาดหนาม ลักษณะใบเนาะจ้ะใบก็สิ แบนแบนอันนี้จะเลี้ยวเนาะจ้ะแล้วก็ ขอบ ขอบใบนี่ก็จะนี่อันนี้จะนิ่มนะจ๊ะอันนี้จะสากนะคะพี่น้องนี่ ถ้าใบ ใบแก่ๆนี่เขาจะเป็นหนามแข็งเลยแหละจ้ะเฮา นี่เฮาก็เอาออกนะจ๊ะนี่เวลา ป้ายุไปกินนะจ๊ะพี่น้องนี่ ก็ลอกจังซี่นะ นี่ลอกจังซี่เนาะจ้ะลอกออกจังซี่ อืมมันก็สิบ่ก็สิผักก็สิบ่แข็งเนาะจ้ะ นี่ไปลวกแล้วก็สินิ่มแซ่บจ้ะพี่น้องรสชาติเขาก็คล้ายๆกันแหละจ้ะผักลิ้นปี่กับผักกาดหนามเนาะจ้ะ ก่อนเฮาสิกินเฮาก็ไปลอก ลอกออกก่อนเนาะจ้ะ นี่ลอกเปลือกเขาก่อน ก็ลอกง่ายๆดอกจ้ะพี่น้อง เอา ไป ลอกออก จ้ะ จ้ะ ลอกออกเนาะ ส่วนผักส่วนผักขมนี่ป้ายุก็สิเอาใบออกคือกันเนาะจ้ะเห็นบ่ ใบเขาไอ้ นี่เห็นบ่คะพี่น้องเขาสิมี มีเพลี้ยเนาะจ้ะ ใบแก่นะเขาก็เอาใบแก่ออก ออกเนาะค่ะก็สิ ก็สิตัดจังซี่นะจ๊ะ นี่ อันนี้ผักอัน ผักขมฝรั่งป้ายุเอาส่ำนี้จ้ะพี่น้องหลายอยู่แต่ว่าป้ายุ เลยเอาส่ำนี้เนาะจ้ะ อือเอาผัก อืมผัก ผักป่าจ้ะพี่น้องบัดนี้ก็สิลาพี่น้าลองค่ะพี่น้อง น้องเอ้ยเบิ่ง สิใส่หมดบ่ล่ะหือ <laughs> ว่าสิมาเก็บแต่ผักขมไทยมันได้ทั้งผักขมฝรั่งทั้งผักกาดหนามฟุกอย่างคักเลย นี่ผักกาดหนามนี่เก็บบ่ทันได้หมดเดะพี่น้องยังยังอีกอยู่ป้าอยู่พอแล้วนะจ๊ะ มึงตะกร้าก็เอามาส่ำนี่แหละค่ะพี่น้อง เอาตะกร้าน้อยมา ไป เดี๋ยวใส่ นั่นเนาะจ้ะ ค่อยๆใส่ เอา โอ้ตะกร้าน้อยก็บรรจุได้หลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อบัดนี้ ใส่ได้หลายอยู่จ้ะ อืม พอแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้ ฮ้อนแฮง เข้าบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องเด้อ แดดฮ้อนฮ้อนเข้าบ้านแล้วบัดนี้ เจอกันคลิปหน้าจ้า